คำถามอันนี้มาจากอามันรีนานะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วงนี้เลยก็แล้วกัน You ask I answer.
You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป
วันนี้มีความสุขเหลือเกินเวลาได้มีคำถามเข้ามาแล้วก็มีคนแบบ interaction มีคน มา interact ด้วยอะไรเงี้ย มีปฏิสัมพันธ์อะไรเงี้ยมันเฮ้ยมันแบบเฮ้ยพลังมันมาเว้ยอะไรอย่างงี้ชอบมากขอบคุณมากฮะสำหรับคำถามอามันรีนา จะเล่นไปกี่ครั้งก็อันนี้ อีกคลิปนึงดีกว่าอันนี้อีกอันหนึ่ง เวลาแบบอะไรดีๆปั๊บมันจะสดชื่นแบบมันแบบ อะไรทำนองนี้นะฮะอ่ะ เข้าสู่คำถามเลยดีกว่ามัวแต่เล่นตลกกันไปอยู่นั่นแหละ นะครับก็คือถามมาว่าอยากรู้ว่าคำว่าบุญคุณภาษาอังกฤษคืออะไรคำว่าบุญคุณจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าให้นึก ตรงๆคำแบบเป๊ะๆเนี่ยนึกไม่ออกครับแต่ว่าพอพูดถึงอย่างนี้ครับเฮ้ยพอจะนึกภาพออกว่าเฮ้ยจะพูดในลักษณะแบบนี้จะใช้คำว่าอะไรดีนี่ส่วนใหญ่ผมจะพูดแบบนี้นะคือเป็นสำนวนผมจะพูดอย่างนี้ เอา จะบอกว่า you owe me once you owe me once คือ <coughs> จะคือไอ สำนวนนี้คือประมาณว่า คุณอ่ะมีบุญคุณกับผมนะผมอ่ะเป็นหนี้ชีวิตคุณนะเป็นหนี้เป็นไม่เชิงเป็นหนี้ชีวิตเป็นคือติดค้างอะไรกันอยู่อ่ะก็คือว่าเป็นพูดกันถึงเรื่องของบุญคุณอะไรทำนองนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะพูดแบบนี้ครับ you owe me once you owe me once once ในที่นี้ก็คือ once ในที่ก็คือหนึ่งครั้งคือหมายว่าเฮ้ยครั้งนี้เนี่ยโอ้ผมเป็นหนี้คุณละ คือเป็นหนี้บุญคุณอะไรทำนองนั้นอ่ะนะ you owe me once นะฮะ จดไม่ทันลองเดี๋ยวไปดูในคลิปย้อนหลังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทีนี้คำว่าบุญคุณจริงๆแล้วอ่ะเฮ้ยมันมีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองค้นหาความจริงด้วยกันเลยพอ dictionary มีอยู่แล้วตรงนี้แต่ปกติไม่ค่อยใช้ดิกไทยสักเท่าไหร่แต่ว่า ลองดูว่าในดิกเนี่ยเขาจะพูดว่ายังไงแล้วมันจะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันบุญฮะขึ้นต้นบอไม้ก็ไม่มีแล้ว สงสัยจะไม่มีว่ะเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรมีดิกหลายอันลองอันหนึ่ง ไหนอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวนะครับ what อ๋อเมื่อกี้เพิ่งอัปเดตนี้ โอ้โอ้ ไม่เป็นไรอ่ะงั้นเดี๋ยวลองถามอาจารย์กูดูว่าอาจารย์กูจะว่าอย่างไรบ้าง ทดสอบอาจารย์กูนิดนึงนะครับ อะไรนะนี่บุญคุณบุญคุณใช่ไหม บุญคุณบุญคุณบุญคุณ บุญเฮ้ยไหนนะ บุญ สะกดนี้ป่ะ Obligation ไม่ใช่นะ obligation ไม่ใช่บุญคุณนะครับ Obligation อาจารย์กูบอกว่ามันคือ obligation when you are obliged to do something if you have not signed a contract ไม่ใช่อ่ะ obligation คือเหมือนเป็นการบังคับเป็นข้อกฎบังคับอะไรมากกว่า อาจารย์กูคราวนี้ใช้ไม่ได้ฮะ บุญคุณไม่ใช่อ่ะ ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเป๊ะๆคืออะไร แล้วก็ยังไม่แน่ใจด้วยว่าเป๊ะๆมีหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาผมใช้ก็จะใช้อย่างนี้แหละ you owe me one you owe me one คือแหมครั้งนี้คุณวันนี้บุญคุณผมนะอะไรทำนองนี้ น่าจะพอใช้ได้ทดแทนกันพอได้ปะ น่าจะพอโอเคเนาะ โอเคว่าครับ เราก็ยิ่งทรงผมตลอดเลย โอเคปะเจ๊ อามันรีนะ is that okay แต่มันก็พอจะใช้ได้เนาะ พอใช้ได้ปะครับ เฮ้ยหนีถามเราแล้วก็หนีไปไหนหรือเปล่า ทิ้งคอมไว้ไปไหนหรือเปล่า <coughs> อ่ะสรุปว่า โอเค ใช่ใช่ I am very obliged to you for your assistance จริงเหรอ จะ oblige ไม่ใช่ oblige ที่ผมเคยใช้ที่ผมเคยเจอเนี่ยไอ้คำนี้ที่เวลาใช้เนี่ย จะไม่ได้ใช้แบบนี้นะ เหมือนกับเป็นข้อบังคับอะไรอย่างเงี้ย to force นี่ตอนนี้ผมเช็คCambridge Advanced Learners Dictionary นะครับของ Cambridge ไอตัวที่ดีที่สุดอะที่เคยใช้มาเขาบอกว่า oblige ก็คือ to force someone to do something or to make it necessary for someone to do something ก็คือเป็นการบังคับอะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ serious มากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องกฎหมาย ส่วนใหญ่เขาจะใช้ obligation หรือว่า oblige อย่างนี้แหละ แต่ถ้าเกิดเป็นบังคับทั่วไปคือ force นั่นเอง หรือจะมีความหมายอื่น To please or help someone, especially by doing something that they have asked to do. We only went to the party to oblige some old friends. ไม่เชิงอ่ะ เป็นการช่วยเหลือเป็นการตอบแทนอะไรอย่างนั้นมากกว่า ไม่ใช่บุญคุณอ่ะ You tell someone polite to do something. ไม่อ่ะ I don't think so.
ส่วนใหญ่ไอสำนวนตรงนั้นเนี่ยที่อามานได้มานะครับ ก็คือว่ามันเป็นเรื่องของเวลาพูดขอบคุณ I'm very obliged to you คือรู้สึกว่าแบบหมายรู้สึกเป็นรู้สึกแบบ helpful มากๆ ที่สำหรับความช่วยเหลือของคุณอะไรทำนองนั้นแปลเป็นไทยมันก็ถูกแต่ว่า ถ้าเกิดบุญคุณไม่ ไม่รู้อะรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่เชิงอะครับ ไม่กล้าตอบตรงๆว่าใช่ไม่ใช่แต่รู้สึกไม่ใช่อะแล้วก็รู้สึกไม่คุ้นด้วย ถ้าเกิดพูดถึง oblige คำว่า oblige หรือว่า obligation อะไรเงี้ย อย่างที่บอกจะเป็นเรื่องของการบังคับที่แบบบังคับข้อกฎหมายอะไรอย่างงี้มากกว่า ของคุณแนนจำได้ครูที่เจอแล้วครูพี่แนนน่ะเหรอเหรอ ไม่ทราบอะครับI don't know. I have no idea. I absolutely have no idea. อันนี้ไม่ทราบตอบไม่ได้จริง ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดหรือยังไง แต่ว่าไม่คุ้นนะฮะ แล้วก็เท่าที่เช็คจากดิกตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรในทำนองนั้นเลย จะมีใกล้เคียงที่สุดก็คือว่า oblige ที่บอกว่าแปลว่า help คือช่วยเหลือ เขาบอกว่าเขาอธิบายตรงนี้ว่า to please or help someone especially by doing something they have asked you to do คือ เราจะช่วยคนอีก อย่างตัวอย่างตรงเนี้ย We needed a guide and he was only too happy to oblige. ไม่ใช่บุญคุณอะ ไม่รู้ว่าอ่านยังไงมันก็ไม่เชิงบุญคุณมันเหมือนเป็นการแบบเหมือนเป็นการรู้สึกว่าเฮ้ย ขอบคุณที่ช่วยเหลืออะไรทำนองนั้นซะมากกว่า ไม่ทราบครับ ครูพี่แนนว่ายังไงไม่ทราบเหมือนกันแต่ครูพี่บางแอลว่า ไม่รู้จะว่ายังไงเพราะรู้สึกว่าไม่ใช่ เอาอะไรง่ายๆ อันนี้ confirm อันเนี้ย confirm แต่อันเนี้ยไม่ confirm แต่ว่าถ้าเกิดได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วจะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แต่เท่าที่หาดูตอนนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะ I don't know. I'm not very sure. หรือว่ามันอาจจะเป็นภาษาที่แบบว่า ทางการมาก หรือว่าอาจจะเป็นศัพท์สูงมาก หรือว่า อะไรทำนองนี้ก็ได้เนาะ I really can help. I'm sorry for that. ไม่ชัวร์ครับเนาะเดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาบอกกล่าวกันเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับ ขออนุญาตปิดช่วงนี้ก่อนก็แล้วกัน <coughs> ไปไม่ถูกเลย <laughs> อ่ะโอเค You ask I answer มีอะไรอยากให้มาเคลียร์กันก็นะ เปิดประเด็นกันได้แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ถ้าไม่รู้หรือว่าถ้าไม่เคลียร์เนี่ยเดี๋ยวจะลองพยายามทำให้เคลียร์มากที่สุดก็แล้วกันนะครับ You ask I answer ติดต่อกันเข้ามาได้หมายถึงทิ้งคำถามเข้ามาได้ หรือว่าถามกันสดๆตรงนี้ได้เลยที่ blogtv.com ทุกเสาร์อาทิตย์2ทุ่มถึง4ทุ่มนะจ๊ะ
You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป